สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โจ๊กนะครับ
แอนค่ะ
กับช่องโจ๊กกับแอนแสนสนุกนะครับผมวันนี้นะครับเฮาอยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่ดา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 
พูดแล้วค่ะว่าจังหวัดเชียงใหม่อยู่ตรงไหนของจังหวัดเชียงใหม่อะโจ๊ก
ดา ตอนนี้เฮาอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับผมนี่
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเซ็นทรัลเชียงใหม่
ฮ้องกับติดปากว่าเซนเฟส
เซ็นทรัลเฟส
อ่าเซนเฟสนะครับผมวันนี้ทำไมจะได้ครับพี่แอน
วันนี้เพิ่นมีงานแอดมินหมีพาชิมค่ะ
ครับ
ครั้งที่สอง
ครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับแล้วก็งานแอดมินหมีพาชิมเนี่ยนะครับเป็นงานอาหารที่ใหญ่นะครับผมณขนาดนี้ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
รู้สึกว่าจะมีร้านค้าเข้าร่วมกันขายของนี่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าร้านเลยนะคะ
ครับผมอ่าแล้วก็นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะเข้าไปแอวชมแล้วก็ไปกินของลำๆกันนะครับบางร้านนะครับที่มาตั้งที่นี่ได้รางวัลมิชลินด้วยนะครับผมอ่านะครับผมแล้วก็ ลักษณะงานหรือว่าของกินข้างในจะเป็นได้นะครับเดี๋ยวเราตอยกันไปพอเลยนะครับผม นี่นะครับหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยเลยนะครับผมไปเราตอยกันไปเลยครับ
อันนี้มันสำคัญนะโจ๊กตังในกระเป๋าสำคัญหรือยัง
ก็เป็นอย่าง
มีไหม
คนในนี้ใจดีจะเลี้ยงเรานะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย
ลง ลงบินแอดมินหมี
<laughs> เข้าไปเลยครับ
ค่ะ ของกินเยอะแยะจนเลือกมาถูกเลยนะคะว่าจะกินอันหยังร้านไหนนะคะ มันน่ากินไปหมดเลย เดี๋ยวเราเดินไปหนึ่งรอบก่อนหมอเป็นการเลือกว่าเราอยากกินอะไรอย่าง ไป
ครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่บูธที่น่าสนใจนะครับก็คือขนมมีควันนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลองซื้อกินดูนะครับว่าขนมมีควันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับผมกินแล้วมันจะเหมือนกับเราอ่ะพ่นควันออกได้ก่อนหรือว่ากินเหล้าจากหัวร้อนนะครับผมไปตัวผมเข้ามาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีอย่างไรบ้างครับ
จะมีราคาเป็นไซส์ค่ะ มีสี่สิบห้า
ครับ
ห้าสิบห้า เจ็ดสิบค่ะ
เอาสี่สิบห้ากันแล้วกันครับ
ได้
มีสามไซส์นะครับมีสี่สิบห้า ห้าสิบห้าแล้วก็เจ็ดสิบนะครับไอ้โจ๊กกลัวน้ำหนักขึ้นก็เลยเลือก อันไซส์เล็กสุดก็คือสี่สิบห้าบาทนะครับผมอันนี้เด็กๆมาเล่นตัวนะครับ
ถ้าเป็นเยลลี่นี่จะเป็นเยลลี่มีไส้แยมผลไม้ค่ะขายต่างหากลูกละสิบบาท
ฮะ ครับ
อ๋อใส่ต่างหาก
ครับ
ว้าว เย็นไหม เย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็นนะ
จะเป็นควันเย็นค่ะ พี่ทานเลยนะคะทานตอนนี้จะมีควันออกจากปาก
ครับ โทษนะครับ
ครับต้องทานเลยทานตอนเย็นๆนะครับ
อ้าว ขอบคุณนะคะ
โอ้ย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 
ร้อนเหรอ
คือมันเย็นมากนะครับผม
มัน ร้อนเหรอ
มันเย็นแล้วก็ เอ่อ มันเย็นกว่าไอติมอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับผม ขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้ยมันปวดมือเลยนะเนี่ย
วางไหม
อ่ะ ผมจะลอง
โอ
ผมจะลอง้กินดูนะครับ ผมชอบสีเหลือง อืม เฮ้ย อร่อยดีอ่ะเออ นี่
<laughs> เหมือนรถไฟแล้ว
อร่อยมากเลย คือ ตรงนี้นะครับ มันเป็นข้าวโพดกรอบอ่ะ แล้วมันโดนความเย็นอ่ะ เย็นจนแบบเป็นควันเลยอ่ะ แล้วมันแบบ มันเย็นมาก เย็นจนกรอบกรอบแล้วเวลามันมันกรอบแล้วเขาอ่ะ ธรรมชาติเนาะ มันต้องเป่าออกอ่ะ มันก็เป็นควันฟู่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 ขึ้นมาเลยเว้ย อันนี้อร่อยเลยเนี่ย อืม อืม อืม
ออกคูดังแต่
อ่ะ เดี๋ยวพี่แอนจิม โอ้ โอ้ พี่แอนเธอพียาเปล่า เออ
แต่ว่ากินน้ำแข็งกับไปได้แต่ว่าแบบ
เออ
มันกรอบๆเย็นๆอ่ะหวานหวาน
เออ เออ
อืม มัน แปลกเลยอ่ะ
เออ มันแปลกดีนะ มันเหมือนเราเอาเราไปเลียน้ำแข็งในตู้เย็นน่ะ ในช่องฟรีซอ่ะ
อืม
แล้วมันลิ้นมันติดกับขนมอ่ะเออ
อืม อืม
เออ
อืมอร่อย อร่อย
ความอร่อยระดับเท่าไหร่
แปลก
แปด
เออแปลกและก็อร่อยอืม
ออกโอ้ แนะนำเลย แนะนำเลย
แนะนำเลยนะคะ ขนมพ่นควันทะลัก Smoke Ice นะคะ อร่อยเลย
ตอนนี้เขาก็เดินมาแวะกินตั้งหลายร้านเลยนะครับผมแล้วก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะต้องกลับไปพำนักนะครับผมที่อำเภอสารภีบ้านเฮาก่อนนะครับผมอ่ะก่อนจากก่อนลาฝากกันไปนะครับงานแอดมินหมีพาชิมนะครับผมมีถึงวันที่เท่าไหร่ครับพี่แอน
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสิงหาคม
ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับผม
ตั้งแต่วันที่สิบสองมาเนาะจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ ครับผม
วันสองวันนี้ใครไม่ได้มาก็จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเวลาขายเนี่ยตั้งแต่เริ่มงานตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
อ่ะครับผม
บ่ายโมงจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
ครับผมนะครับผมเตรียมสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือหนึ่งเตรียมเงินมาเยอะๆเลยนะครับผมเพราะว่าของกินที่นี่อร่อยทุกร้านเลยนะครับ
แม่ เตรียมท้องมากินตัว
ครับผมแล้วก็จะไปลืมนะครับมีลูกมีหลานนะครับซื้อไปฝากลูกฝากหลานตัวนะครับผมแล้วก็บอกได้เลยว่ามาที่นี่ที่เดียวนะครับเหมือนมาศูนย์รวมอาหารของจังหวัดเชียงใหม่ที่อร่อยที่สุดเลยนะครับผม
เชียงใหม่เลย แม่แม่
ก่อนจากก่อนลากันไปในวันนี้นะครับจะไปลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe นะครับผมและกดกดอย่างพี่แอน
กดกระดิ่ง
ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับผมแล้วรอบหน้าเราจะมาที่นี่แหมนะครับแต่ว่ายังหูไม่ได้เตือเพราะว่าตอนนี้กระตองมากนะครับโอเคนะครับ
ค่ะ เพราะว่าอาหารยังเล็งไว้หลายร้านมาก
ครับผมนะครับตอนนี้นะครับขอตัวนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ค่ะ